ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือโรคฝีดาษลิง ขณะนี้กำลังมีการระบาดในแอฟริกา นะครับ แต่บ้านเรายังมีปริมาณผู้ป่วยน้อยอยู่นะครับ องค์การอนามัยโลก ประกาศให้เป็น ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข นะครับ วันนี้จะกล่าวถึงฝีดาษลิงฝีดาษลิงเกิดจากโรคอะไรติดต่อยังไงบ้าง นะครับ ฝีดาษลิงเป็นโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสออโท พ็อกซ์ไวรัส กลุ่มเดียวกับโรคฝีดาษ หรือไข้ทรพิษดั้งเดิมเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดในกลุ่มประเทศแอฟริกาโดยมีสัตว์ กัดแทะทุกชนิดเป็นพาหะเช่นหนูลิงกระรอกกระต่ายเป็นต้น แม้ว่าการติดเชื้อโรคฝีดาษ ลิงจะไม่รุนแรงแต่หากไปสู่ภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยที่มีร่างกายอ่อนแอหรือมีภูมิคุ้มกันบกพร่องอะไรพวกนี้ ตลอดจนเด็กทารกที่ร่างกายยังไม่แข็งแรงอาจทำให้เสียชีวิตได้ โรคฝีดาษลิงติดต่อได้อย่างไร นะครับ โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรสามารถติดต่อแพร่กันได้ทั้งจากสัตว์สู่คนหรือจากคนสู่คนโดยมีลักษณะการติดต่อดังนี้ โรคฝีดาษลิงติดต่อจากสัตว์สู่คนมีความเสี่ยงเมื่อเราสัมผัสสัตว์ป่วย สัตว์ที่เป็นพาหะซากสัตว์ที่ตายหรือเนื้อสัตว์ เลือดสารคัดหลั่งน้ำหนอง ผื่นของสัตว์ที่ติดเชื้อหรือถูกสัตว์กัดและข่วนอะไรเป็นต้น โรคฝีดาษลิงติดต่อจากคนสู่คนได้ด้วยการ สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่ติดเชื้อเช่นไอจามน้ำลายหนองผื่น หรือสิ่งปนเปื้อนของเชื้อและของใช้ส่วนตัวของผู้ป่วยอะไรพวกนี้ และอาการมียังไงบ้างอาการฝีดาษลิงระยะฟักตัวตกประมาณ ห้าถึงยี่สิบ วัน ขึ้นอยู่กับเราสัมผัสเชื้อมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นมีอาการยังไงมีไข้หนาวสั่นเจ็บคออ่อนเพลียปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดกระบอกตา ต่อมาก็จะเริ่มมีผื่นนูนๆขึ้นตามตัวแขนขาและใบหน้าผื่นแดงเป็นตุ่มใสมีตุ่มหนองที่มีสะเก็ด แล้วโรคฝีดาษลิงหายเองได้ไหม มันสามารถหายเองได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ ไม่ได้เป็นโรคที่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตยกเว้นแต่ในกลุ่มเสี่ยงที่ร่างกายอ่อนแอและเปราะบางอะไรพวกนี้ ควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษพวกที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เด็ก ทารกอะไรพวกนี้ต้องระวัง การรักษาก็รักษาตามอาการตามคำแนะนำของแพทย์ ตลอดจนดูแลตัวเองในช่วงที่ป่วยเช่นพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดให้มากๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้ววิธีป้องกันฝีดาษลิงทำยังไงล่ะ การป้องกันโรคฝีดาษลิงฝีดาษลิงนั้นควรจะสวมหน้ากากอนามัย ว่าต้องไปอยู่ในสถานที่ที่แออัดล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆ หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า จมูก ตาและปาก ไม่ใกล้ชิดหรือใช้ของใช้ใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วย หากถูกสัตว์กัดหรือข่วนควรรีบไปปรึกษาแพทย์ โรคฝีดาษลิงปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันไหม ในบางประเทศมีวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติให้สามารถใช้ป้องกันฝีดาษลิงได้แล้ว โดยเน้นให้ฉีดกลุ่มที่มีความเสี่ยง ในขณะเดียวกันการฉีดวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษก็ช่วยป้องกันโรคฝีดาษลิงได้เช่นกัน สำหรับในประเทศไทยยังไม่ถือว่ามีการระบาดของโรคฝีดาษลิงอย่างเป็นทางการ จึงยังไม่มีวัคซีนเพื่อป้องกันฝีดาษลิงโดยตรงในประเทศไทย อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ฝีดาษลิง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงอยู่ในขั้นการเฝ้าระวัง หลังจากที่มีผู้ป่วยต้องสงสัยเป็นโรคฝีดาษลิงรายแรกในประเทศไทย ควรจะติดตามข่าวสาร จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพดังกล่าวมาแล้ว นะครับ ปัจจุบันมีวัคซีนฉีดสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง ผู้กลุ่มเสี่ยง เช่นแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี รวมถึง เด็กทั้งหลายอะไรพวกนี้ อาจจะฉีดวัคซีนสองเข็มห่างกันสี่สัปดาห์ มีที่ สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เท่านั้น นะครับ เป็นวัคซีนทางเลือกต้องจ่าย เงิน ซื้อวัคซีนเอง นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ